วันนี้จะนั่งรถทัวร์เวียงพิงบัส ไปเชียงใหม่กับเชียงรายนะ เพื่อไปปักหมุดอสังหาริมทรัพย์ คลิปเนี้ยเราจะแสดงให้ดูเนี่ยครับ แผนที่ที่เราทำเนี่ย ปักหมุดเนี่ยทั้งหมดมี 5 แบบนะ อันนี้แบบที่ 1 นะครับ แบบที่1เนี่ยครับผมที่ผมวาดแผนที่แล้วก็แบ่งสีนะ ของจังหวัดแพร่แบ่งเป็นตัวอำเภอนะครับผม นะฮะเห็นไหมฮะแบ่งสีแบ่งอะไรปักหมุดสีแดงเป็นอสังหาอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งแบบที่2เห็นไหมครับเปลี่ยนละเป็นพื้นเป็นสีออก เป็นแบบ เขาเรียกเป็นเหมือนเป็นแบบ สวนเป็นแบบอะไรอ่ะนะมีต้นไม้มีหลังคา มีอะไรให้เห็นอันนี้ก็เป็น1มิติกับ2มิติอย่างเงี้ยฮะใช้มือขยับนี่บนสมาร์ทโฟนนะ บนโทรศัพท์มือถือเห็นนะมีเขียวๆมีต้นไม้เนี่ยคือแบบที่2อันนี้แบบที่3อันนี้ก็จะเป็นแบบ มันจะมีเรียกชื่อของมันอยู่นะใน แผนที่ Google Map เนี่ยแต่ผมเรียกเป็นง่ายๆก็แล้วกันเป็นแบบพื้นที่แบบเหมาะสำหรับภูเขาเหมาะสำหรับป่าไม้เหมาะสำหรับ ทางรถอะไรประมาณอันนี้เหมาะสำหรับ เป็นแบบพื้นที่ภูเขา พื้นที่ภูเขาพื้นที่ป่าอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบที่4แบบที่4เนี่ยก็จะเป็นทั้ง 2D และ 3D เห็นนะฮะอย่างเงี้ยเห็นนะดูลึกเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เขาเรียกว่า 3D หมุนสามารถ ขยายแล้วก็หมุนเห็นหลังคาแล้วก็ หมุนอย่างเงี้ยได้ฮะ เป็นแบบ 2D 3D 1D อย่างเงี้ยครับ ไอ้แบบที่4เนี่ยไอ้แบบที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยนะ ไอ้เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่โล่งๆเลยเห็นเฉพาะที่เราปักหมุดอย่างเดียวปักหมุดอสังหาอย่างเดียวปักหมุดพื้นที่ ที่เราต้องการอย่างเดียวเลยไอ้อย่างอื่นไม่โชว์มาเช่นจังหวัดอื่นๆไม่โชว์มาโชว์แต่จังหวัด ที่เราต้องการกับโชว์อสังหาที่เราต้องการ ถ้าแบบเดี๋ยวแบบที่5เนี่ยมันจะโชว์หมดเลยมันจะโชว์ให้เห็น พื้นที่ของจังหวัดอื่นๆอันนี้แบบที่4อยู่นะครับ มีอะไรสงสัยถามผมนะบางทีผมอธิบาย ข้ามไปข้ามมามือใหม่ เดี๋ยวต่อไปก็คงคล่องกว่านี้ตอนนี้ก็ยังมือใหม่ๆอยู่ก็ซ้อมๆไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ดัดเสียงให้เสียงหล่อนะจริงๆเสียงไม่หล่อแต่ก็โอเค ก็ใช้ได้นะ เสียงกรุงเทพอยู่นะผมเนี่ย เห็นไหมครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวดูนี่ขยาย เข้าขยายออกดูดิไฮโซขนาดไหน ตัว แผนที่นะดูไฮโซดูหรูหราเหลือเกินเนี่ย นี่ดูครับ มีหมุนลีลาหมุนด้วยโอเคหมุนลึกหมุนหยุด เนี่ยอันนี้มันไม่โชว์บริเวณตรงอื่นออกมาเลยฮะ อันนี้เริ่มจะโชว์แล้วเห็นอุตรดิตถ์แล้วอันนี้แบบที่5ละ เห็นจังหวัดอื่นนั่งละแล้วก็เห็นขอบแล้วเห็นนะฮะ ถ้าแบบเมื่อกี้จะไม่เห็นขอบเห็นขอบจังหวัดเห็นไหมเห็นขอบจังหวัดเห็นถนนเบอร์ถนนอย่างเงี้ยครับผม เขาเรียกทางหลวงพวกเบอร์พวกนี้ทางหลวงทางหลวงชนบท ที่เป็นสัญลักษณ์ของเขามันจะมีตัวเลขอยู่ เนี่ยเริ่มขึ้นแล้วอันนี้แบบที่5ก็ แผนที่ของเราเนี่ยก็ปักหมุดอยู่ด้วยร่วมกับของ Google อยู่เนี่ยเห็นไหมเยอะขึ้นเยอะขึ้นละนี่ของ Google ที่เข้าไปอยู่ด้วยของเราที่เข้าไปอยู่ด้วยของเรามันสีแดงอย่างเงี้ย สีแดงกับสีฟ้า อันนี้ที่ผมเป็นคนปักหมุดอสังหาอยู่ใน จังหวัดแพร่นะ เห็นไหมมีร้านกาแฟร้านอาหารเยอะแยะเลย ร้านคุณยายขายขนมจีนเนี่ยเห็นไหมมีหมดเลย เห็นนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บเห็นหมด เห็นหลังคาบ้านคุณยายด้วยคุณยายที่ขายขนมจีนผมก็เห็นเนี่ยเห็นฮะ พื้นที่มันจะเป็นวงกลมโลกเนี่ยมันจะกลม ไม่ใช่แบนนะไม่ใช่แบนเหมือนแผนที่ เห็นนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคลงมาเรื่อยๆลง ไปดูไหนกรุงเทพอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวลงมาดูหน่อยเอากลับหัวกลับหัว มาละโอเคโอเคโอเค ช้าๆใจเย็นๆค่อยๆลงมาลงมาเห็นฮะ สถานที่ต่างๆอุทยานอะไรก็มีฮะจังหวัดเห็นนะเส้นแบ่งจังหวัด ขยายออกมาโอ้โหนี่ก็จะเป็นกรุงเทพก็จะมีรถไฟเห็นไหมเป็นสัญลักษณ์เป็นป้ายกำกับอยู่ สีอะไรสีแดงสีม่วงสีเขียว สีน้ำเงินรถไฟฟ้าสีน้ำเงินใต้ดินอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมไอ้ตรงนี้บางกระเจ้าเนี่ยท้องหมูไอ้กระเพาะหมูอย่างเงี้ย นะครับสวยงาม